บอสณวัฒน์ได้มีการประกาศกล้าวเลยว่าฉันเนี่ยแหละจะเป็นคน ship ระหว่างไผ่หลิวกับสแน็คเอง
ใช่ค่ะ <laughs> ไม่คือไผ่อะก็ไม่ได้รู้เรื่องหรอก
ยังไง
แต่ว่ามาเห็นจากที่บอสไลฟ์นี่แหละ
เออ
แล้วบอสก็บอกออกกลางไลฟ์เลยว่า
เออ
เดี๋ยวบอสจะเป็นคนแบบเป็นหัวเรือเองจับแต่งงานไปเลย
เออ เออ
แบบอยากนอนเป็น roommate หรอไม่ต้องซื้อหรอก1,000ออเดอร์ไปนอนเลย
เออ
แบบ แล้วก็อย่างพรุ่งนี้มีไลฟ์ของบ้านมหาเฮงตอนแรกมีแค่ไผ่หลิวคนเดียว
อ่ะ
แต่บอสไปบอกทางพี่กิ๊กเจ้าของบ้านมหาเฮงว่าให้เอาสแน็คไปไลฟ์คู่
อ่ะ
เฮ้ยอันนี้ความลับองค์กรหรือเปล่า
เออ
เอ้ยได้เหรอ
ไอเออ
ไม่ อันนี้ไม่เป็นความลับองค์กรเพราะว่าทางบ้านมหาเฮงเป็นคนโพสต์และแคปชั่นบอกว่าบอส
อ่ะ
request คู่นี้มา
เออ
ใช่ ก็เขาซื้อแล้ว
เราซื้อเราแล้วเออ
แล้วตอนนี้แบบว่าด้อมเนาะด้อมละด้อมคู่อ่ะด้อม
เออด้อมเป็นยังไงบ้างด้อมคู่
ด้อมคู่ตอนนี้เปิดด้อม2แล้ว
คู่ โอ
อุ้ย
้ย
เอ้ยเอาจริงๆหนูอ่ะก็ตกใจเพราะว่าตอนแรกอ่ะ3,000 กว่า แต่ว่าเมื่อวานนี้
อ๋อ
มี food truck มาของด้อมคู่
วัน
ก็คือของหนู
อ๋อ
นี้แม่ก็หิวนะลูก
กับสแน็ค
เออวันนี้แม่ก็หิวกันนะ
มีพุทธักไหม
เมื่อวานมีใช่เมื่อวานมี
มีคน อ๋อเมื่อวันมี
ก็แบบว่าพอมีเสร็จปุ๊บแล้วเขา
อ่ะ อ่ะมาแล้วค่ะมาแล้วเออยังไงอ่ะมาเอาวางกระเป๋าวางกระเป๋าเอาวางกระเป๋าเออ
มันเป็นแนวไหนนะ คือมาเขินค่ะเขินแน่แท้
มาฟ้าล่ะเออมาฟ้า
เออมา
อ่ะ
ล่ะ
ฝรั่ง
เมื่อวานเราให้กำลังใจเขายังไงบ้างรอบหมอลำเขา on ชมเขานิดนึงเขา
เออ เออ เออ
on stage ดีไหมรอบหมอลำ
โอ้ย on stage ดีมากก็คือเอาจริงๆของสแน็คอะไม่ห่วงเลย
เออ
แต่ว่าแอบเสียใจนิดนึง
อืม
แอบผิดหวังนิดนึงตรงที่เราอะอุตส่าห์เข้าไปตอนแรกเราไม่ใส่รองเท้านะ
อ่
อ่า
หนูไม่ใส่รองเท้าแล้วหนูก็วิ่งไปข้างหลังไปใส่รองเท้าแล้วก็ไปเอาพวงมาลัยดอกสีเหลืองมา
า
เออ
แล้วก็มารอตอนแน็กร้องเสร็จว่าจะแบบเอาไปให้ไอ้แน็กมาปุ๊บมาร้องแล้วก็ไปเลย
เออ
เออแล้วแบบ
ด้วยความที่มันเป็นโชว์ต่อเนื่องอาจจะแบบไม่ได้อยู่หน้าตรงนั้น
เอ๊ะเสียงเปลี่ยนนะเวลาสัมภาษณ์คู่
เออทำไมเรา shot feel เขาขนาดนั้นน่ะ
แม่เธอดู
ไม่ได้โชว์หนูแบบไม่ได้ตั้งใจ
เออ
แบบมันแบบว่ามันเป็นเหมือนเราต้องโชว์รวมแล้วโชว์ต่อไปเขาต้องออกแล้วก็ต้องรีบเข้าอย่างเงี้ยแม่ไม่งั้น
เออ
อืม
มันก็จะแบบว่าเพื่อนๆที่เข้ามาข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เห็นใช่
เออ
ใช่
แต่สุดท้ายก็ได้มอบแล้ว
เออแล้วไหนๆอยู่คู่กันอย่างงี้มักปะล่ะ
ได้มอบแล้ว
มา
มักปะ
มา
มา
มากบอ
มักบอ
มักอะไรมักอะไรมักอะไร
มักไงมัก
มักอะไรล่
ร้องเพลง
ร้องเพ
ะ
หน่อยร้องเพลงหน่อยร้องไหนไหน
ลงหน่อยร้องเพลงมา
เนี่ยถามขนาดนี้
ร้องเลยเออเออเอออยากได้ยิน
น้องไม่มองหน้าหนูเลยอะ
เอออยากได้ฟังฉันอยากฟังฉันอยากฟังมักปะล่ะให้ทีหนึ่ง
มักปะละมีคนเดียวก็คือไผเป็นแบบนี้มีแค่น้องเลยได้มีแต่ความจริงใจให้เอ่ยคนเดียวเท่านั้น
เออแอบเห็นด้วยมันมีช็อตที่คนเขาเอาไปลงในโลกโซเชียลจับมือกันไม่ปล่อยเลยจ้ายังไงคะ
ค่ะ
ใครจับใครหนู
ฉันเห็น
หลาใครจับใครจับมือได้วยเหรอเมื่อวานใช่เหรอ
ในโอ้โหยังไง จับมือยังไงกลัวหายเหรอ
ไม่อะมันต้องเข้าข้างในด้วยกันไง
เรา
อ่
ใช่ไหม
เข้าข้างในด้วยกันเพราะว่าอยู่ข้างนอกแบบพร้อม
า
ไปรัก
กัน
รักไปกอดเขาอีกแล้ว
เหรอ
เออ
แอบโอบเขาอีกแล้วโอบ
ไม่มือมันอยู่ไม่ค่อยนิ่งเลยช่วงนี้
เออ
ไอ้เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจับเดี๋ยวล้วงกระเป๋าไว้ก่อน
เออ
อ่ะขอถามสแน็คอีกนิดนึงอย่าง
อ่า
รอบเมื่อวานก่อนเนาะ
เป็นยังไงบ้างหมอลำ
รอบหมอลำไลซิ่งตาทุกคนมองว่าแบบเราแบบว่าจอยม่วนมากบนเวท
สนุกค่ะเมื่อวานสนุกมาก
เออี
ๆม่วนไม่ใช่แค่ข้างหน้าม่วนนี่เห็นคลิปข้างล่างก็คือเต้นแบบจอยมาก
เออ
ก็บอกแล้วว่าจะให้กำลังใจ
ตอนอยู่บนเวทีเราแอบเห็นเขาปะเขาใส่วิกด้วยนะ
เห็นก่อนออกไปแบบเอ้าแล้วแม่สาวผมบอล
เออ เอ
น่ารักดี
แล้ว
อ
ค่ะน่ารัก
เมื่อวานที่เราแล้วเราที่ก่อนหน้านี้เราบอกว่าเราไม่ขอกำลังใจขอแค่จับมือหน้าเวทีเมื่อวานได้จับมือหน้า
ก่อน
ไม่ได้จับมือหน้าไม่ก็จับตอนมอบให้ไง
เวทีไหม
เออ
เออ อ่ะแล้วไงไผ่หรือเมื่อวานทำไมอยู่ดีแบบลุกขึ้นมาเปลี่ยนลุคเลยโอ้ยฉันเป็นแบบว่าแดนเซอร์หมอลำผมบลอนเลย
ก็คือเอาจริงๆมีที่มาค่ะตรงที่ว่าตอนแรกไผ่อะไดตรงอย่างเดียวแล้วแบบใส่กับชุดแดงแล้วมันเรียบมากเห็นเพื่อนแต่ละคนแบบโอ้โหตั้งหม้อ
เออ เออ มาเต็มหมดนะ
เราก็เลยแบบบอกแอดมินดอมบอกลงไปซื้อวิกข้างล่างให้หน่อยเอาสีทองผมสั้นแล้วก็มาแล้วก็ใส่แล้วก็ออกไปเลย
เออเออ เออ
คือ
แล้ว
ใช่
วิ่งไม่ก่อน
แล้วเมื่อวานเป็นยังไงบ้างผลงานของสแน็คชมหน่อยชม
ก็ค่อนข้างที่จะแบบภูมิใจในตัวสแน็คค่ะเพราะว่าเก่งมากคือเขาค่อนข้างจะเจนเวทีอยู่แล้วเออแล้วก็แบบว่าเวลา
อืม
on stage เขามีความ shine เวลาร้องเพลงเขาก็มีเสน่ห์
เออ
ก็คือ
ชอบไหม
อุ้ยเอาอันนี้เล่นเองเลยนะอันนี้เล่นเองเลยนะ
ไม่ชอบเพลงที่หนูร้องเมื่อวานหรือเปล่
ถามเองเลยนะ
อ่า
เอ
ช
า
อ
อบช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 อบ
เออ ชอบมากชอบมากไหม
ชอบมากชอบมาก
เออ
ไม่พรุ่งนี้จะแบบว่าจะไลฟ์คู่กัน
เออ
ยังไงบ้างจะแล้วสแน็คจะ
ใช่
อืม
พูดออกพูดอะไรไม่เขินตลอดเลย
เออพรุ่งนี้เธอต้องขายของนะเธอจะมาเขินไม่ได้นะ
เออเราต้องแสดงสปิริต
เออ
ขายได้ใช่ไหมต้อง
เออ
ขายได้แต่แบบอย่าต้องตาเยอะแค่นั้นเอง
อุ้ย
ชอบ ฮะ
อย่าจ้องตาเยอะเดี๋ยวขายไป
โอเค
ใช่ค่ะ
ชอบก็บอกว่าชอบเนาะ
เออ
ชอบก็ชอบค่ะ
เออแล้วรู้สึกยังไงมั่งตอนนี้ล่าสุดก็ที่บอสณวัฒน์คือจะ ship ให้เราแล้วแล้วเราสั่นทำไมเนี่ย
คือสแน็คไม่เป็นตัวเองมากตอนเนี้ย
เออ เออแต่ความรู้สึกก่อนเร็ว
คือสแน็คไม่เป็นตัวเองเลย
จะพูดว่าไงบอสก็คือแบบชง
ๆเออบอกให้
เออชงหนัก
บอสก็ชิบ
พี่ชายเราจัดการ
มากใช่
ชงหนักเลย
ให้เรียบร้อยเลยนะ เออ
ก็ค่อยเป็นค่อยๆไปค่ะ แบบชงเยอะมันเขิน
แต่ทางเราพร้อมมากเลยนะทางแม่แอนนาอะไรนี่คือพร้อมหมดเลยนะ
แม่แม่บอกหนูในไลฟ์เมื่อกี้แม่บอกว่าถ้าได้มงใหญ่ค่อยจะให้มีเมียนะ
ต้องมงใหญ่แล้วนะ
เออ อ่ะ
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นไหม
โอ้ตายแล้ว
พูดถึงก่อนเดี๋ยวเราต้องมีไลฟ์แอบตื่น
ใช่
ค่ะพวกนี้ตื่นเต้นค่ะ
เต้นไหม
ตื่นเต้นเพราะว่าเป็นงานร่วมกันครั้งที่สองเนาะใช่จริงๆเคยมีงานคู่ไปแล้วรอบนึงก่อน่เข้ากองแล้วก็นี้เป็นงานที่สองของเรา
ตื่นเต้นใช่ ครั้งที่สองครั้งที่สอง ใช ใช่ค่ะ
ที่เป็นแบบบอส request มาเองด้วยใช่ก็
ใช่
แล้ว
อยากให้ทุกคน F กันเยอะ
ใช่มาช่วยกันเอฟนะคะ
เออ แล้ว final เราจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนๆไหมไผ่หลิว
ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะคะว่า final จะพยายามปรับปรุงจากจุดที่ทุกคนแนะนำในของรอบ prelim วันนี้จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็
เออ
เดี๋ยวขอไปทำการบ้านก่อน
<laughs> อ่ะแล้วสแน็คล่ะ
เหมือนกันค่ะเหมือนกันก็น่าจะต้องฝึกเพิ่มซ้อมเพิ่มด้วยความที่ชุดวันนี้เราแบบว่าไม่ได้ซ้อมกับเวทีเนาะก็อาจจะยังแบบไม่เข้าอะไรเท่าไหร่แต่ว่าหลังจากเนี้ยน่าจะได้เอาชุด
ใช่ชุดไม่ได้ซ้อม เอาสุด
เอาชุด
เอาสุดแล้วล่าสุด
ไปซ้อมมากขึ้นแล้วก็
เออ
วัน final น่าจะดีกว่าวันนี้ค่ะใช่น่าจะมีอะไรให้ว้าวกว่านี้ค่ะ
เออ อ่ะสุดท้ายขอกำลังใจจากไผ่หลิวหน่อย
ขอกัน
แต่กำลังใจหน่อยได้ไหม
เออ
เอาพูดก็มองหน้าเขาดีๆ
เออพูดก็เออมองหน้าสิ
เนี่ยค่ะขอกำลังใจหน่อยได้ไหมคะ
เออ
เอ้ยมองหน้าหันหน้าหันมาแล้วแต่ตาไม่มองหนู
แก้มเข้มมากเลยนะแก้มแดงแจ๊ดเลยเนี่ย
ก็
ไอหลิวก็แก้มแดงนะคะ
เดี๋ยวให้เดี๋ยว
ไปละไปละ
อ่ะอ่ะอ่ะให้กำลังใจน้องหน่อยเร็ว
โอเคก็เอาจริงๆก็คือเห็นสแน็ควันนี้แอบดูอยู่
เออ
ก็เก่งอยู่แล้วค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่จะพูดว่าอะไรดีไม่ห่วงน้องเพราะว่าน้องเวลา on stage น้องเป็นคนที่ shy มาก
อืม
คืออยู่ข้างหลังก็ shy เลยเอาจริงตลอดเวลาตอนนี้ก็ shy แต่ว่าก็ทำให้เต็มที่เป็นกำลังใจอยู่ข้างหลังให้เสมอ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะอยากขอบคุณอะไรด้อมเรารวมถึงด้อมคู่ด้วยไผ่หลิว อยากบอกอะไรแฟนด้อม่เราไหม
อา ก็เอาจริงๆคือบอกได้คือคำแรกที่อยากจะบอกเลยก็คืออยากขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะที่ support กันเนาะที่แบบว่าพากันทำเต็มที่พากันทุ่มเทพากันแบบ ทำทุกอย่างยอมแบบเอาเวลาของตัวเองไม่หลับไม่นอนไม่ไปทำงานเพื่อแบบมาทุ่มเทให้กับพวกเราทั้งด้อมคู่ทั้งด้อมหลักก็คือพากันแบบยอมเสียตังค์ออกตังค์ตัวเองเข้าเนื้อก็คือต้องขอบคุณจริงๆนะคะแล้วก็รักทุกคนมากๆเลยหวังว่าวันหนึ่งจะได้มาเจอกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันทุกคนนะ
อ่ะอ่ะสแน็คอยากบอกอะไรด้อมเราบ้าง
เหมือนกันค่ะจริงๆก็ตึงเมื่อวานอย่างเมื่อวานพวงมาลัยจริงๆต้องขอบคุณด้อมแม่ๆทั้ง4ด้อมมากๆนะคะแม่ใหญ่แม่นมแม่เลี้ยงแล้วก็แม่ชีนะคะ
เออ
ขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบทุ่มเทให้เราขนาดนี้มันแบบมันเกินความคาดหมายมากๆก็ต้องขอบคุณแล้วก็ที่สำคัญเมื่อวานขอบคุณนะคะพี่ๆด้อมคู่มากๆที่แบบว่า
อืม
นำ food support มานะคะให้พวกเราได้ทานให้พี่ๆได้ทานแล้วก็มีแบบว่าช่อมาให้ช่อดอกไม้มาให้อะไรอย่างเงี้ยก็คือ
ช่อดอกไม้ตุ๊กตาด้วย
ใช่แล้วเมื่อวานก็คือด้อมคู่แบบอยู่ดีๆก็แบบ
เต็มเลยใช่
พุ่งเต็มไปเลยก็คือเกินความคาดหมายมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบรักแล้วก็เอ็นดูพวกเราทั้งสองคนมากๆค่ะ
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวจะมีแฟนๆ เอาสายสะพายมาให้แฟนคลับ
แฟนคลับ
อุ๊ย
เดี๋ยวจบการสัมภาษณ์ที่ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ
เดี๋ยวมันเป็นเซอร์ไพรส์เหรอคะ
ระหว่างนี้เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์จากแฟนๆ เซอร์ไพรส์จากชาวด้อม
แสดงว่าเป็นขวัญใจแล้ว
ครูเจนแล้วจิมมี่อ่ะครูเจนจิมมี่ไปยังไม่ได้สัมทนาก่อนไหมหรือยังไง
เป็นแล้วเหรอ ใช่เหรอ
ฮะ มาแล้วใช่ไหม
ทุกคนขาแคปไว้นะเขาบอกเป็นแล้ว
ไหนหันมายิ้มสิ เออขวัญใจไผ่หลิวด้วยค่ะตำแหน่ง
ไหน
เออ เออ มอบสายสะพายเสร็จแล้วก็ต้องหอมแก้มนะ
แม่
เออ
หอมปะ
แต่งเลยแต่งเลย
หอมแก้มหน่อยนะกันบ้างปะล่ะ
อ่า
เอาเลยสักทีน่ะ
เอาแล้วขวัญใจไผ่หลิวแล้วงงมาก
เออขวัญใจไผ่หลิวแล้ว
แล้วมีขวัญใจสแน็คไหมมีไหม
จับไว้ก่อนก็ได
มีข้วัญใจสแน็คด้วย
ว้าย
เออ
อ่ะขวัญใจสแน็ค
ขวัญใจสแน็ค เออ
อ่า
เขิน อ๋อช่างภาพนักข่าวเขินทำไมล่ะงงมาก
เออ
สแน็คก็เขินตอนเนี้ย
สแน็คเธอใส่ผิด เธอต้องโอบจากตรงนี้โอบจากฝั่งนี้ไปติดเข็มกลัดเธอใส่ผิด
ไม่เดี๋ยวถ้าสมมติแบบแต่เดี๋ยวต้องตัวเยอะเดี๋ยวค่าสินสอดแพงขึ้น
ว้ายงง
<laughs>
ไม่ต้องห่วงแม่นางมันรวย
แม่นะเออ มีป้าจี้การันตีอยู่ตรงนี้
เออ
สแน็คมือสั่นเหรอ
ติดไม่ได้สักที
เออ
เฮ้ยเขาอยากจับมือกันอ่ะ
เออ
หันหน้ามองคู่หน่อย
มีถ้วยรางวัลด้วย
อ่ะมีด้วยรางวัลด้วยเออ
หันหน้ามองกล้องหน่อย รู้แล้วเอาแล้
เออเลิศเออเลิศว่ะเออ
ว อ่า
อ่ะ
เอาถ่ายรูปตรงหน่อยรูปตรงตรงหน่อยตรงตรงหน่อยขอหันหน้ามองกล้องนี้หน่อย
อ่ะมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
มองกล้องนี้หน่อยเอาหัวเอียงเข้าหากันนิดนึง
ขอใกล้ๆกันหน่อยเอา
เออ
หัวใกล้กันนิดนึง
ซบกันซบกันหน่อยซบ
เอา
หอม
กันหน่อย
หัวเอียงกันนิดนึง
เลยหอมเลยหอมเลยหอมเลย
หัวเอียงกันนิดนึง
สแน็คเธอไม่เจ้าชู้เลยหอมเลยเร็วๆ
หอมเลยหอมเลยหอมเลย
เอาเตรียมนะคำนับฟ้าดิน
แต่มือเธอโอบทำไมอ่ะแหมฉันเห็นมือนะฉันเห็นมือนะ
คำนับกันและกัน